สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้จะมา รีวิว รถซิ่งหรือเสือภูเขา นะครับ เสือภูเขาเมืองเลยครับผม โซนจังหวัดเลยจะใช้กันเยอะนะครับ รถซิ่งคือเป็นรถดัดแปลง จาก โครงบังค้านะครับ อันนี้ก็คืออาการเป็นโครงบังค้าสีเกียร์ โครงบังค้าสีเกียร์ นี่ครับ ตอนนี้รื้อออกมาแล้วรื้อออกมาแล้ว อาการเบื้องต้นก็คือ จะไหวๆหน่อยนะ อาการเบื้องต้นก็คือ ฝา ประกับตัวนี้ครับ ฝา เกลียวรูด เกลียวฝาประกับรูด มันจะประกบอยู่ตรงนี้ครับ แต่ว่านี่ผมยกลงมานะ โหลดลงมาแล้ว แต่ความจริงมันจะอยู่ประมาณตำแหน่งนี้ แล้ว พอเกลียวรูดแล้ว ฝาถอยออกมา ฝาถอยออกมา พอถอยออกมาแล้ว ก็มีปัญหา เฟืองร่วงลงไป แกน center เฟืองร่วงลงไป ก็ทำให้เฟืองแตก เฟืองแตก เฟืองชุดขับ เฟืองชุดขับล้อ แล้วก็เฟืองล้อ ครับ อันนี้ก็คือชุดแกนที่อยู่กับฝา อยู่กับฝาครับผม แล้วก็เฟืองขับ เฟืองขับที่อยู่จะสวมอยู่ในแกนนี้นะฮะสองตัว เฟืองจะอยู่สองตัว แล้วจะมีฝาประกบด้านข้างสองข้าง แต่ว่าเฟืองแตกไปแล้ว เพราะว่าเฟืองแกนเฟืองมันตกร่วงลงไป แล้วก็ไปงัดกับเฟืองล้อ ไอ้ตัวนี้ก็คืออีกฝั่งหนึ่ง ฝั่งหนึ่งก็ร้าวแล้วครับ ร้าว ร้าวแล้ว จะเห็นรอยร้าว เฟืองจะหลุดออกมาแล้ว รอยปริ รอยปริตรงนี้ก็คือ จากแรงกระทบ ครับ ผลที่ตามมาก็คือ เฟืองล้อ เฟืองล้อตาม เฟืองล้อนะครับ เฟืองล้อบิน บินไปหนึ่ง สอง สามครับผม บินไปสามข้างนี้บินไปสาม และอีกข้างก็บินไปสามเหมือนกัน ซ้ายกับขวา ครับ บินไปสาม อันนี้รู้สึกว่าสามสี่ห้าห้าฟัน หนึ่งสอง สาม สี่ห้าห้าฟัน ก็ เปลี่ยนสรุปเปลี่ยนครับ รออนุมัติจากลูกค้าว่าจะเปลี่ยน ที่นี่โรงกลึงมิตรภาพกลการนะครับ อยู่อำเภอด่านซ้าย จังหวัดเลย รับจบ ระบบเกียร์โครงรถไถ รับจบทุกอาการ รับซ่อมทุกอาการครับผม มาที่เดียวจบครับผม ตั้งแต่เครื่อง ยันโครงยันระบบเกียร์ครับผม รับซ่อม นี่ก็ เตรียมตัวเปลี่ยนถ่ายอะไหล่ อยู่ที่ว่าลูกค้าจะเปลี่ยนหรือว่าจะซ่อม ความจริงก็เชื่อมได้ แต่ว่าความแข็งแรงการใช้งานระยะยาวก็มันก็จะสู้เปลี่ยนใหม่ไม่ได้ มันจะสู้อะไหล่ใหม่ไม่ได้ โอเคครับ มารีวิวให้ดูครับ หลังจากที่ไม่ได้ลงนานมาก หลังจากที่ไม่ได้ลงคลิปนานมาก ก็ อาการ ใช้งานการใช้งานของผม ของลูกค้าสิ ของลูกค้าจะ ใช้งานบนเขาครับผมจะเป็นงานหนัก งาน บนพื้นที่ชันบนภูเขาลาดชันบางที่รถไถไปไม่ได้รถไถไปไม่ถึงก็ รถเสือภูเขาตัวนี้จะเข้าถึง ใช้ขนมันสำปะหลังบ้างข้าวโพดบ้างหรือผลิตผลทางการเกษตรต่างๆโอเคครับขอบคุณมากครับ